เมื่อเปลี่ยนเบอร์รหัสเบอร์มือถือไปแล้ว ควรเริ่มต้นทำอย่างไรได้บ้าง อันดับแรกเลยค่ะ ให้คุณนะคะ ได้ดูวันหรือวันที่เหมาะสมในการที่จะเปลี่ยนรหัสเบอร์มือถือใหม่ และให้ไปปิดสัญญาณ ไปเช็คข้อมูล ย้ายถ่ายข้อมูลที่อยู่ หรือแม้กระทั่งอีเมลจำรายละเอียดให้ชัดเจนเพื่อคุณจะได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่และใครที่มีเพื่อนเยอะๆ การติดต่อเยอะๆ สามารถแจ้งที่ศูนย์ตามเครือข่ายว่าเราจะปิดรหัสเบอร์นี้ แล้วเราเปิดเบอร์นี้ให้มีการเชื่อมโยงไปเบอร์ใหม่โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นมันสามารถทำได้ในปัจจุบันเทคโนโลยีมันก้าวไกลไปได้มาก ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น ธุรกรรมทางการเงินให้คุณก็ไปแจ้งที่ธนาคารให้เรียบร้อย สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากเลยค่ะสำหรับคนที่อยากได้เบอร์สิ่งที่ดีๆแก่ตัวเรา เมื่อเราได้เช็คแล้วรายละเอียดเบื้องต้นแล้ว สเต็ปข้อที่2ต่อมา นั่นก็คือการทิ้งเบอร์เก่า หลายคนอาจจะปิดสัญญาณแล้ว หรือทำสิ่งใดๆแล้ว แล้วลืมซิมที่เราวางเอาไว้หลังตู้เย็น หลัง ที่นอนหรือวางไว้ตรงใดก็ตาม อยากจะบอกว่าประสบการณ์ของครูยุ้ยและลูกศิษย์หลายร้อยพันคนนะคะ อยากจะบอกว่าสิ่งแรกเลย มันเหมือนกับเรานอนกอดเสือในทุกๆวัน แล้ววันนี้พลังงานเอ๊ะ จะไปดีก็เหมือนอะไรมาติดลัง เพราะฉะนั้นแนะนำศาสตร์ครูยุ้ยคือจะนำเบอร์ไปทิ้งตามแม่น้ำที่มันเป็นคลองที่ลื่นไหล แต่ถ้าบริเวณนั้นจังหวัดนั้นไม่มีสระแม่น้ำหรือคลองที่ลื่นไหล เราจะไปไว้ใต้ต้นไม้นะคะ หรือถ้าไปอยู่ที่ศูนย์เจ้าหน้าที่เขายึดซิมไปเรียบร้อยเลยก็เป็นการดีค่ะ แต่การที่เราได้มีซิมอยู่และนำไปทิ้งเป็นการบอกประกาศนะคะ ลอยแม่น้ำหรือการทิ้งนะคะ ก็จะมีคำพูดที่เราพูดว่าขอบคุณนะ อันนี้ยกตัวอย่างแล้วแต่เคสแล้วแต่บุคคลที่จะพูดสิ่งใด แต่ครูจะแนะนำว่าเราชื่อนี้นะคะ ปัจจุบันนี้เราขอบคุณเบอร์นี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจากกันด้วยดี เป็นการบอกกล่าวในกับสิ่งจักรวาลหรือเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพอเวลาเราเดินมาชีวิตใหม่ ให้เราพูดในสิ่งที่ดีๆ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ชีวิตฉันก้าวกระโดด ฉันมีแต่สิ่งดีๆ รหัสเบอร์นี้จงไปทำงานดึงดูดผู้คนค้าขายจงประสบความสำเร็จนะคะ ใครฟังคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อสำหรับคนที่